เจอกันยามสายๆบ่ายๆพี่น้อง เดี๋ยวพอดีว่าคลิปนี้นี่ อาจจะไม่เกี่ยวกับรถยนต์พี่น้อง มาพูดถึงเรื่องเตาถ่านพี่น้องเอ้ย พอดีว่ามี FC เพิ่นคอมเมนต์มา เพิ่นบอกว่าช่วยแนะนำ หรือว่าเขาเรียกว่าไหน คือเสนอแนะ หรือว่าแนวคิดของการปั้นเตาถ่าน เพราะว่าช่วงนี้ก็หลายๆพื้นที่อะเนาะ ช่วงหน้าแล้ง เฮาก็ปั้นถ่าน หรือว่าปั้นเตาถ่านไว้ใช้ในครัวเรือนนั่นแหละ ก็คือว่าแหละเชื้อเพลิงที่สำคัญ ที่สามารถทำรายได้ หรือว่าใช้ในครัวเรือน คืออันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าหยังเหรอ คือเชื้อเพลิงอยู่แล้วนะเนาะ ถึงเราไม่ได้ขายก็เฮาก็เอาไว้ใช้ได้ เพราะว่ามันไม่เน่าไม่เสียนะเนาะ กะ FC เพิ่นบอกว่าให้แนะนำหน่อยว่า เฮ็ดเตาถ่านนี่ ระหว่างสองเตา เอ้ย สองรู ก็อันนี้ แต่อันนี้เนี่ยของผมนี่เฮ็ดสามฮูพี่น้อง สามรูนี่ก็คือ หนึ่ง สอง และก็สามตรงนู้น เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เปรียบเทียบให้หน่อย ระหว่างเตานี่ หนึ่งทำแค่หนึ่งรู สองรู แล้วก็สามรู เพิ่นว่าแบบใดดี ข้อดีข้อเสีย มันเป็นแนวใดเพิ่นว่า ก็คือพี่น้อง คือการที่เฮาสิเฮ็ดปั้นเตาถ่าน หรือว่าเฮ็ดเตาถ่านเตาดินเหนียวเนี่ย เตาธรรมชาติแบบนี้นะ คือผมคิดว่านะ เรื่องไอ้รูควันไฟออกเนี่ย คือมันต้องดูเตา ขนาดเตาพี่น้อง มันต้องเบิ่งขนาดเตา แล้วก็ขนาดของไอ้รูไฟด้วย เพราะว่าบางเตาเนี่ย เขาก็ทำรูควันออกแค่รูเดียว แต่ว่าเขาเฮ็ดฮูใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเขาทำรูใหญ่ แม่นบ่ แต่ว่าคือจั่งของผมเนี่ย ผมเฮ็ดสามฮู แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดฮูใหญ่พี่น้อง ผมทำรูเล็ก หรือว่าบางเตา บางคนนี่ทำสองรู ทำสองรูควันออก แต่เขาก็ไม่ได้ทำรูใหญ่ แต่ว่าบางคนน่ะเขาเฮ็ดฮูเดียวนะ เขาเฮ็ดฮูใหญ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ การที่สิบอกว่าเตาถ่านนี่ทำรูไฟหรือว่ารูควันออกกี่รูนี่ มันถึงจะดีนี่ มันเขาเรียกว่าหยัง มันไม่มีหลักตายตัวพี่น้อง มันบ่มีหลักตายตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ ไม่ว่าจะหนึ่งรู สองรู หรือว่าสามรู หรือว่าสี่รู อิหยังก็แล้วแต่นี่ คือมันต้องดูความสมดุลพี่น้อง เบิ่งความสมดุล กับเบิ่งสมดุลแนวใด ก็คือเบิ่งถ่านเฮานี่แหละพี่น้อง ว่ามันสวยงามบ่ มันไหม้หมดไหม มันติดง่ายไหม เพราะว่าเตาถ่านนี่ ถ้ามันติดง่าย แล้วมันก็ถ่านมันมีคุณภาพ ถ่านมันแข็ง ถ่านมันแกร่งเนี่ย อันนั้นแสดงว่าอุณหภูมิเตาของเจ้าเนี่ย อุณหภูมิเตาถ่านของคุณนี่ได้ที่ เบิ่งที่ถ่านเป็นหลักพี่น้อง แต่ถ้าถ่านคนไหน หรือว่าถ่านเตาไหนที่เฮ็ดเตาอบแบบนี้แหละ แต่ว่าเวลาเป็นถ่านออกมานี่ มันมุ่น มันบ่กล้า มันบ่แกร่ง มันบ่มีคุณภาพ แสดงว่าอุณหภูมิเตามันไม่ได้พี่น้อง อุณหภูมินี่ มันก็มาจากหลายส่วนพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นรูไฟ เอาเปิดกว้างเกินไปไหม ถ้าเปิดรูไฟเข้ากว้างเกินไปนี่ ควันออกเยอะนี่ มันก็เฮ็ดให้ถ่านนี่เป็นขี้เถ้า มันเสีย เขาเรียกว่าอะไร เสียไม้เยอะ มันก็บ่มีประโยชน์ หรือว่าได้ประโยชน์น้อยอิหยังแบบนั้น แม่นบ่ หรือว่าอุณหภูมิเตาเนี่ย มันเป็นดินที่มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอิหยัง มันไม่ใช่ดินเหนียว มันเป็นดินกรวด ดินเหนียวกรวด หรือว่าเป็นเหนียวแท้ๆ อิหยังแบบนั้นน่ะ มันก็ทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมอีกพี่น้อง คือจากประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดเตาถ่านมาเนี่ย ดินที่เหมาะแก่การปั้นเตาถ่านหรือว่าปั้นเตาอบนี่พี่น้อง จะต้องเป็นดินเหนียวปนทรายพี่น้อง ดินเหนียวละเอียดปนทรายนะ ไม่ใช่ดินเหนียวปนก้อนกรวด หรือไม่ก็ดินเหนียวแท้ๆ อันนั้นมันสิบ่เหมาะพี่น้อง มันไม่เหมาะ ถามว่ามันเฮ็ดได้บ่ มันเฮ็ดได้พี่น้อง แต่ว่าเวลาผลงานหรือว่าก้อนถ่านที่ออกมาเนี่ย มันจะไม่ค่อยมีคุณภาพพี่น้อง มันบ่คือไอ้เตาแบบนี้เนี่ย เตาแบบเนี้ยมันเป็นดินเหนียวปนทรายนี่พี่น้อง ดินเหนียวปนทราย คือดินเหนียวปนทรายนี่มันสิบ่ค่อยแตกพี่น้อง มันจะไม่ค่อยแตก แล้วมันก็จะเก็บความชื้นได้ดี เปรียบเสมือนไอ้ปูนนะพี่น้อง ปูนที่เราเฮ็ดเฮือนน่ะ ฉาบเฮือนน่ะ คือถ้ามันปูนเยอะเกินไป ก็เปรียบเสมือนดินเหนียวเยอะเกินไปแม่นบ่ ถ้าปูนเยอะหรือว่าดินเหนียวเยอะ ไม่มีทรายปนเลยเนี่ย มันสิเฮ็ดให้เตานี่มันแตกร้าวพี่น้อง แต่ว่าอันนี้มันเป็นดินเหนียว ดินเหนียวปนทรายนี่เห็นบ่ มันจะไม่ค่อยแตกพี่น้อง มันสิบ่ค่อยแตก เพราะฉะนั้นเนี่ย การเฮ็ดเตาถ่านเนี่ยต้องเลือกดีๆ พี่น้อง ดูดีๆ ดูดินเฮาดีๆ พยายามหาจุด หาบริเวณที่ เขาเรียกว่าหยัง เป็นดินเหนียว ดินเหนียวปนทรายเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเหนียวแท้ เหนียวแท้เลยนี่ มันบ่ค่อยดีพี่น้อง มันไม่ดียังไง ก็คือมันแตกนี่แหละพี่น้อง มันชอบแตก แม่นบ่ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวปนทรายเนี่ย คือจั่งแบบเนี้ย ไม่มีหินกรวดปนนะพี่น้องนะ ดินเหนียวละเอียดปนทรายเนี่ย เอามาปั้นเตานี่ ตอนปั้นนี่มันอาจจะไม่ค่อยติดกันสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันเป็นเตาแล้วนี่ อุณหภูมิมันสิได้พี่น้อง แล้วก็เตามันจะไม่ค่อยแตก อันนี้พูดจากประสบการณ์เด้อพี่น้องเด้อ หลายคนก็อาจจะมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะเนาะ ประสบการณ์การปั้นเตาของผมก็เจอมาแบบนี้พี่น้อง ก็เลยมาเล่าสู่พี่น้องฟัง สรุปก็คือมาตรฐานนี่การปั้นเตา การเฮ็ดควันไฟออกนี่ ไม่ว่าจะ 1 รู 2 รู 3 รู 4 รู มันไม่มีหลักตายตัวพี่น้อง <laughs> มันอยู่ที่ว่าอุณหภูมินะมันได้หรือไม่ได้ แต่ตามหลักแล้วนี่ อย่างน้อยๆ นี่ผมว่าก็ต้องมี 2 รู หรือไม่ก็ 1 รูขึ้นไป ส่วนผู้ใดสิเฮ็ดห้าฮูหกฮูก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง แต่ว่าถ้าทำเยอะรูหน่อย เราก็อย่าทำรูใหญ่พี่น้อง เฮ็ดฮูน้อยๆ แต่ถ้าไผเฮ็ดฮูเดียวนี่ ก็ต้องเปิดเฮ็ดฮูให้มันกว้างๆ แหน่ ฮูควันออกให้มันกว้างๆ แหน่ เพราะฉะนั้นก็ลองไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง ประสบการณ์มันสิบอกเฮาเองพี่น้อง คือเตาแต่ละพื้นที่ ดินแต่ละพื้นที่มันบ่คือกันพี่น้อง คือจั่งผมบอกว่าให้ปั้นแบบนี้แบบนี้ บางพื้นที่นี่มันอาจสิบ่แม่นแบบนี้ก็ได้ แม่นบ่ล่ะ เฮาก็ประยุกต์ใช้ยืดหยุ่นเอาพี่น้อง ยืดหยุ่นเอา ไม่ต้องไปทำตามเป๊ะๆๆ หรอก เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าแต่ละพื้นที่มันบ่คือกัน เทคนิควิธีการก็บ่คือกัน เฮาต้องประยุกต์ใช้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องดูถ่านที่ออกมาแล้วนี่ว่ามันสวยไหม มันกินหน้าเตาเยอะไหม หรือว่ามันเป็นขี้เถ้าเยอะไหม เตาถ่านที่สมบูรณ์นะ จะต้องได้ถ่าน 90% พี่น้อง คือจั่งเฮายัดไปเต็มนี่ มันจะต้องลดลงมาประมาณสัก 80 ถึง 90% แต่ถ้าเตาถ่านเฮาน่ะยัดเข้าไปเต็มแล้ว พอเป็นถ่านนี่ ได้แค่ครึ่งหนึ่งนี่ ได้แค่ครึ่งเตานี่แสดงว่าอุณหภูมิมันไม่ได้พี่น้อง อุณหภูมิมันบ่ได้ หรือไม่ก็ถ้าถ่านเตาไหนที่มันกินหน้าเตาเยอะจนเกินไปเนี่ย แสดงว่าอุณหภูมิบ่ได้อีก ก็คืออาจจะเปิดรูไฟเข้าเยอะจนเกินไป หรือไม่ก็อาจจะเปิดไอ้รูควันออกเยอะจนเกินไป มันมีส่วนพี่น้อง เพราะฉะนั้นเอาไปประยุกต์ใช้ ปรับใช้ ปรับแก้เอาพี่น้อง เตานี้ก็กว่าจะลงตัวนี่ก็ เผาไป 5 6 7 8 รอบนะพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องเบิ่ง เฮาต้องสังเกตพี่น้อง สังเกตไปเรื่อย เวลาเผาถ่านน่ะ เราค่อยๆปรับไป บ่แม่นว่าสิปั้นได้เทื่อเดียวแล้วก็มันสิลงโตเป๊ะเลย มันบ่แม่นพี่น้อง เฮาต้องประยุกต์ ยืดหยุ่น เฮ็ดรูไฟให้มันน้อย เฮ็ดรูไฟให้มันใหญ่ เฮ็ดรูควันให้มันน้อย เฮ็ดรูควันให้มันใหญ่ พิจารณาเบิ่งถ่านเป็นหลักพี่น้อง ถ้าถ่านเนี่ยเวลาเฮาเอาออกมาแล้ว เคาะถ่านเบิ่งมันดังแป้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 ง แบบนั้นแสดงว่าถ่านพรีเมียม อุณหภูมิได้ โอเคพี่น้อง เล่าสู่กันฟังประมาณนี้ เดี๋ยวมันสิยาวเนาะ เดี๋ยวจะเบื่อกัน ส่ำนี่ล่ะ